ไปครับ ผู้ปกครองดูไว้นะคะ เวลาเกิดปัญหา ให้เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง โอ้โห ใครไม่ชำนาญก็อย่าหาทำนะครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ ยางรั่วเรียบร้อย โอ้โห วิบากครับ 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 ไปครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ออกตัวเบาเกินครับ ผู้ปกครองดูไว้นะคะ เวลาเกิดปัญหา ให้เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง โอเค ไปต่อครับผม เป็นไงครับ ลุกครับ ลุก ลุกครับ มาช่วยครับ โอเค ไหวไหม บาดเจ็บไหมครับ บาดเจ็บไหม บาดเจ็บไหม มีเลือดออกไหมครับ ไม่มี สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ ไหวไหมครับ ไหวแต่มันล้ม โอเค ไปต่อไหมครับผม ระวังดูตอด้วยครับ ดูตอด้วยครับผม ตอตรงนั้นเลยครับ ติดตอครับผม เดี๋ยวช่วยครับ เดี๋ยวช่วยครับ โอ้ยโอ้ยได้เลยครับ ได้เองครับ อย่างนั้น ระวังติดตอครับผม เปลี่ยนทางก่อนไหมครับ เฮ้ย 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 มาครับ มา มา เฮ้ย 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 ลงคลองหรือเปล่า โอ้โห ใครไม่ชำนาญก็อย่าหาทำนะครับ อันนี้จักรยานวิบาก ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ เบรกครับ เบรก แปะครับ แปะ แปะ เย้ เรียบร้อย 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 มาทำไมครับเนี่ย เดินมาทำอะไรครับ แตะมือเหรอครับ แปะ ยางรั่วเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห ยอด โอ้โห นะไหมพ่อ
ดินชนะ
เฮ้ย แต่